โอเคครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาอยู่กับช่อง SakuraTV กับผมซากุระเช่นเคยนะผมนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่กับเกม Starseed Asnia Trigger นะครับ ครั้งนี้เราจะพามาส่องในส่วนของน้อง Frederica นะผมนะครับ สาวสวยผมแดงร้อนแดงขยี้ใจนะครับ <laughs> เป็นธาตุมืดสายโจมตีนะผมที่กำลังจะเข้ามาในเซิร์ฟเราในอีกไม่กี่วันนี้นะผมนะครับผมนะยังไงก็เพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับ เดี๋ยวเราจะพาไปส่องในส่วนของสกิลน้อง Frederica กันเลยดีกว่านะครับผมนะครับ ไปกันเลยนะครับ โอเคครับ อันนี้เป็นส่วนของน้อง Frederica นะผมนะครับ เป็นตัวละครธาตุมืดสายโจมตีนะผมนะครับผมนะครับ เป็นตัวละครที่ผมบอกเลยเป็นตัวละครที่ค่อนข้างเป็นตัวละครที่เก่งมากๆ ตัวละครหนึ่งเลยนะผมขึ้นชื่อด้วยธาตุมืดหรือไม่ธาตุแสงเนี่ยเป็นตัวทุกตัวละครเป็นตัวละครที่เก่งอยู่แล้วนะครับผมนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาในส่วนของพูดถึงสกิลดีกว่านะผมนะครับเราขอมาเริ่มในส่วนของสกิล ultimate ในส่วนของสกิล Awake กันก่อนดีกว่านะครับ สร้างความหาย หนึ่งพันสองร้อยเปอร์เซ็นต์ กับศัตรูที่ทำโจมตีสุดๆนะผมนะครับ ลดเกรดอีกสี่ร้อยหน่วยนะผมลดอัตรา
いいこと教えてあげるわ。これが先輩の助言よ。
regen ในส่วนของ อี พี ผม สามสิบเซนเวลา สิบ วินาทีผมเอ่อลด damage ของศัตรูลง
これが先輩の助言よ。
เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เวลาสิบวินาทีนะผมครับ ไอ้สี่อันนี้ก็คือจะ
これが先輩の助言よ。
เล็งใส่ตัวละครที่มีพลังโจมตีสุดๆก่อนนะผมศัตรูก่อนนะครับศัตรูก่อนนะ แล้วก็
これが先輩の助言よ。
อันนี้จะเป็นการสร้างสร้างหายใส่ศัตรูในบริเวณผมเก้าร้อยห้าสิบเซนนะผมนะครับ ซึ่งหมายความว่าตัวนี้จะมีสกิลทั้งหมดสองฮิตนะผมก็คือฮิตแรกที่จะทำงานตรงนี้ก็คือเป็นฮิตแรกตัวที่เป็นเงินสองร้อยเนี่ยจะเป็นการเล็งใส่ศัตรูก่อน และฮิตที่สองก็คือจะเป็นการโจมตีหมู่ครับผมเก้าร้อยห้าสิบเซนนะผมสำหรับสกิลนี้นะ เพราะนั้นสกิลนี้ทำงานสองฮิตนะครับผมนะครับสองฮิตนะ ต่อไปในส่วนในส่วนของสกิล ultimate ในส่วนของ Blossom นะผมครับ พลังงานใช้จะเป็นพลังเอ่อใช้ หนึ่งพัน นะผม หนึ่งพัน หน่วยในการใช้ใช้สกิล ultimate นะครับ ตัวสกิลตัวนี้ผมจะเป็นโจมตีแบบรอบตัวเองนะผมสามเมตรนะผมนะครับหมายถึงปัดตอดอ่ะ เป็นการชูร่มนะผมแล้วก็ทาเมจรอบๆตัวผมระยะสามเมตรนะผมนะครับเป็นวงกลมนะประทัดแรกผมเป็นในส่วนของการสร้างความหาย หนึ่งพันห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ แก่ศัตรูในบริเวณนะผมนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นตัวในส่วนของรับของตัวเองนะผมก็คืออ่าเป็น
いいこと教えてあげるわ。
buff ของการบรรยายของประธานนะผมนะครับสิบวินาทีนะผมนะครับตัวนี้สิบวินะ
お仕置きの時間よ。お仕置きの時間よ。
ทำงานสิบวินะผมครับ
お仕置きの時間よ。
ในส่วนของเอฟเฟกต์ตัวนี้จะให้ส่วนของอย่างแรกครับผมจะเป็นในส่วนของเพิ่มความเร็วในการโจมตี
お仕置きの時間よ。
สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะผมแล้วก็เป็นการ buff พลังโจมตีนะผมนะ สิบหกเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้น สิบหกเปอร์เซ็นต์ต่อเนื่องนะผมนะครับ เป็นการเอ่อเพิกเฉยต่อการป้องกันแล้วก็จะเพิ่มขึ้น สิบหกเปอร์เซ็นต์ด้วยนะผมนะครับ ก็คือจะเป็นการก็คือง่ายๆคือโจมตีไม่ไม่สนไม่สนพลังป้องกันนะผม สิบหกเปอร์เซ็นต์นะผมนะครับ ส่วนตรงนี้นะ โอเคผมอันนี้ผมขออนุญาตอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงนะผมนะครับผมอันนี้เป็นเป็นครับเอ่อผมจะมองผมจะบอกอธิบายอย่างนี้นะครับว่า ในส่วนของ Ultimate ทั้งสอง skill นี้นะผมจะสามารถลงได้ทุก content นะครับใช้ทุก content นะ แต่ผมจะขอพูดในส่วนตัวนิดนึงนะผมอันนี้เป็นครั้งที่ส่วนตัวผม ตัวของ ในส่วนตัวแล้วนะผมผมมองว่า skill Awake เป็นเอ่อถ้าเป็นในกรณีตีบอสอาจจะทำ damage ได้ดีกว่านะผมเนื่องจากว่า skill Awake เนี่ยมาทำ damage สอง hit hit แรกคือ หนึ่งพันสองร้อยเปอร์เซ็นต์ผมที่ทำ damage แต่เป้าหมายเดียวใส่ตัวใส่ศัตรูที่มีการโจมตีสูงสุดนะผมนะครับ แล้วก็ยังมีที่สองส่วนอีกตัว เก้าร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่ทำ damage ใส่ศัตรูในบริเวณอีก ซึ่งดังนั้นไอ้สอง hit สอง hit นี้เอ่อในนั้นนะผมนะครับสองฮิตนี้นะผมนะครับถ้าเราเอามารวมๆกันแล้วยังไง damage ก็น่าจะมากกว่าตัวของ Blossom นะผมอันนี้เป็นส่วนตัวผมนะถ้าเกิดสมมติในกรณีที่เอามาตีบอสนะผมก็อาจจะมองว่าถ้า damage แล้วมันโดยรวมแล้วอาจจะดีกว่านะผมครับผมก็เลยเป็นความเห็นอันนี้ข้อหนึ่งนะผมแล้วก็ นอกจากนั้นแล้วนะผม skill อันนี้เนี่ยยังสามารถที่จะเอาไป ในส่วนของลงไอหน้าได้ ก็ใช้สำหรับเป็นการที่เอาไปใจไปปิด damage ตัว damage ฝ่ายตรงข้าม ก็สามารถทำได้เช่นกันสำหรับ skill ของในส่วนของ Awake นะผมนะครับ แต่ถ้าลงด่านก็ลงได้นะผมแต่ผมมองว่าเอาไปใช้ตีบอสหรือว่าเอาไปลงไอหน้าเจาะจงเฉพาะตัวเล็งตัว damage เลยก็ ผมมองว่าน่าจะดีกว่านะครับผมเพราะมันทำ damage ได้มากกว่า แถมยังตัวแถมตัว skill ของ ของ Awake เนี่ยมีลดการโจมตีด้วย ซึ่ง มันก็เป็นส่วนช่วยทำให้เราแบบโดนโดนบอสตีอะเบาลงไปด้วยเนอะเพราะนั้นผมมองว่ามันก็อาจจะตอบโจทย์ตรงนี้มากกว่านะผมครับ แล้วก็ในส่วนของ skill Blossom เนอะเป็น skill หมู่เนอะที่ค่อนข้างจะเคลียร์ไว้ไม่ดีแล้วก็ มัน มันเป็น skill ที่สร้างความหายอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเซนแก่ศัตรูบริเวณด้วย ซึ่งมันวงสามเมตรเนี่ยคือถือว่ากว้างในระดับหนึ่งเลยนะผมที่ว่าเคลียร์มอน wave ได้เยอะได้นะผมนะครับ ซึ่งไอ้หนึ่งพันห้าร้อยเซนนี่ถือเป็น damage หมู่ที่ค่อนข้างแรงพอสมควรเลยนะผมนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ถือว่าแรงมากๆนะครับผม ตัวละครหนึ่งเลย ที่สำคัญแล้วเนี่ยตัวของตัวของ skill ตัวนี้ถ้าเราใช้ skill ปุ๊บมันจะบวกพลังโจมตีให้ สิบหกเปอร์เซ็นต์ด้วย แล้วก็ เพิ่มในส่วนของการเพิกเฉย สิบหกเปอร์เซ็นต์ด้วยเนอะครับให้กับตัวเองด้วยนะครับ ซึ่งหลักๆแล้วตรงนี้ผมมองว่า skill นี้อาจจะตอบโจทย์ในส่วนของอ่าอาจจะเป็นส่วนของไต่หอหรือว่าผจญภัยหรือว่าลงลง arena ก็ ก็ทำไม่ดีได้เหมือนกันทำไม่ดีได้เช่นกันนะผมอันนี้เป็นส่วนตัวผมนะผมมองว่า skill อันนี้อาจจะมองไปตีตีในส่วนของผจญภัยไต่หอหรือว่าในส่วนของ arena จะดีน่าจะ น่าจะเป็นสิ่งที่น่าจะตอบโจทย์มากกว่า หลักๆอันนี้ความเห็นส่วนตัวผมนะ ซึ่งถามว่าถ้าเอาเอาตัวของ skill ส่วนของ Blossom เนี่ยไปตีบอสได้ไหมผมมองว่าก็ตีได้แต่ผม คิดว่าตัวของ Awake น่าทำ damage ได้มากกว่าเพราะมันทำ damage ได้สองฮิตเลยนะฮะ ต่อไปครับเป็นในส่วนของ skill เอ หนึ่ง นะผมครับ ส่วน skill เอ หนึ่ง นะครับจะเป็นการเอ่อเราใช้ skill ผมจะเป็นการบวกเอ่อเพิ่มแต้มตัวของเก็บพลังงานติหนม สามร้อยสี่สิบหน่วยหนมแล้วก็ และโจมตีแบบเป็นแบบ เล็งตัวเดียวหนมเป็นเป้าหมายเดียวนะครับแล้วก็ cooldown ยี่สิบวินาทีนะผมครับ โดย skill นี้เนี่ยผมจะเป็นการเอ่อ มุ่งมุ่งหน้าใส่ศัตรูที่อยู่ใกล้สุดหนมครับเป็น buff วิ่งไวนะครับซึ่งตัวตัวนี้ผมจะสจะสร้างความหาย เก้าร้อยสิบเปอร์เซ็นต์แก่ศัตรูนะผม แล้วก็ ทำการลดในส่วนของ เกจพลังงาน ulti นมหรือเรียกว่า อี พี อบสองร้อยแปดสิบหน่วยนมนะครับสำหรับตัวนี้นะ skill ของในส่วนของ เอ สอง นมนะครับ ถ้าเราใช้ skill ผมเราจะได้รับพลังงานมาเพิ่มอีกสองร้อยยี่สิบหน่วยนม เป็นเป็นการโจมตีเป้าหมายเดี่ยวแล้วก็ใช้ cooldown สิบเอ่อสิบวินาทีนะครับผมนะครับ skill นี้ผมจะเป็นการสร้างความหาย สองร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์แก่
そこに治りなさい。
ศัตรูเป้าหมายครับหนึ่งตัว
スキアリ。
แล้วก็ในส่วนของเอ่อ
そこに治りなさい。
ในส่วนของผมขออธิบายตรงนี้ก่อนนะว่าในส่วนตอน ตอนฮิตแรกหนมจะเป็นการเอ่อน็อกไปศัตรูหนมแล้วก็
スキアリ。そこに治りなさい。
ตอนพอหลังจากน็อกไปศัตรูแล้วมันจะทำตาบอดให้สามสามจุดห้าวินาทีนะผมนะครับสำหรับ
スキアリ。
skill นี้นะผมนะครับคือ skill นี้จะต้องมันจะเป็นการทำงานว่าทำ damage เสร็จปุ๊บ knock back แล้วก็ knock back เสร็จแล้วปุ๊บก็จะติดสถานะตาบอดอีก สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สามจุดห้า เอ้ย สามจุดห้า วินาทีนะครับผมนะอันนี้นะ ไม่ไปเป็นอันนี้เป็นภาพนิดนึงนะผมครับ ต่อไปส่วนของ passive นะผม passive อันนี้ผมบอกเลยเป็น passive ที่ค่อนข้างจะเด็ดพอสมควรนะผมครับ ถ้าเกิดในทีมเราดอกไม่มีไม่ไม่ไม่มีตัวละครที่เป็นประเภทสร้างสรรค์หรือเรียกง่ายคือเป็นเป็นตัวละครท่าแสงอยู่ในทีมนะผมนะครับ ก็เราจะได้รับ buff ในส่วนของผู้ติดตามแห่งการทำลายล้างนะครับโดย buff ตัวนี้จะทำงานให้กับตัวละครในพันธมิตรที่มีพลังโจมตีสุดๆในทีมสองคนนะผมนะครับโดยตัวนี้เนี่ยคือจะมอบในส่วนของพลังโจมตีให้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะผมนะครับ ยาวว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะให้กับสองคนนะผมในทีมนะผมที่พลังโจมตีสุดๆนะ ซึ่งถ้าเราแบบว่าถ้าตัวถ้าเกิดเรารับตัวในส่วนของผู้ติดตามการทำลายล้างออกสิ่งที่ได้มาก็คือจะเป็นในส่วนของได้รับอัตรา critical สามสิบเซนต์แล้วก็ได้รับอัตราได้ได้รับเอ่อ cri damage แปดสิบเซนต์เนาะครับครับถ้าขาดได้ในส่วนของ รับในส่วนของผู้ติดตามทำลายล้างเนาะนะครับสำหรับ passive ตัวนี้อันนี้ผมจะมองว่าเป็นตัวละครหนึ่งที่ถ้าเราแบบว่าอยากจะเอามา buff ก็เล่นได้เหมือนกันแต่ว่ามันจะมีไขดังนี้มีเงื่อนไขก็คือตรงที่ว่าเราจะต้องไม่เอาตัวละครธาตุแสงใส่ไปทีมเนาะครับถึงจะเอามา ใช้ปั๊บเปลี่ยนตรงส่วนนี้ได้นะครับ ต่อไปในส่วนของ skill passive plug-in นะผมครับอันนี้บอกเลยว่าค่อนข้างจะเด็ดอีก skill อีกอันนึงเลยผมซึ่งบอกเลยว่าอันนี้เป็น skill ที่ค่อนข้างจะสุดโค่ยมากผมเป็น skill ที่ดีมากครับ นะฮะ พันแรกนะผมนะครับ ในช่วง เริ่มต้นของการโจมตีนะผมให้กับ ให้กับตัวของคุณเองครับผมยี่สิบสี่วินาทีนะผมครับตัวนี้ก็คือจะทำงานให้กับตัวเองครับยี่สิบสี่วินะผมนะครับ เริ่มต้นมาใช้ยี่สิบสี่วิเลย นะผมซึ่งว่าตัวนี้จะประกอบไปด้วยในส่วนของการสร้างโล่นะผมนะครับ เท่ากับหนึ่งร้อยห้าสิบเซนของพลังชีวิตของตัวเองนะผมแล้วก็ ลดความหายจากการจากจากการโดนท่าไม่ตายนะผมนะครับ ลง เจ็ดสิบห้าเซนต์นมนะครับเอาง่ายๆคือถ้าเราโดนท่าไม่ตายเอาไว้หรือว่าซ้ำอะไรตามเนี่ยเราก็จะโดนเบาลง เจ็ดสิบห้าเซนต์นมนะครับอันนี้นะ สำหรับนี้นะครับผมนะครับ จะเป็นในส่วนของ เมื่อเรามี เอช พี ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นมแล้วก็ และมีพันธมิตรในทีมที่เราชิปมากกว่าสองคนนมครับนะครับ ปั๊บในส่วนของ Berserk จะทำงานนะผมซึ่ง Berserk เนี่ยทำงานอยู่ทั้งหมด ยี่สิบ วินาทีนมแต่ทำแต่ต่อการต่อสู้หนึ่งครั้งนะผมนะครับ ซึ่งผลของ Berserk เป็นมากนะผมนะครับก็ จะมีส่วนของอย่างแรกก็คือจะมีส่วนของการ ฟื้นฟูพลังงานเอ้ยฟื้นฟู เอช พี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผมนะครับก็คือใช้ skill ปุ๊บก็คือเด้งเลือดทันที หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผมนะครับแล้วก็ แล้วก็ แล้วก็ทำการเอ่อรี skill cooldown ทั้งหมดนะผม ของตัวเองนะ แล้วก็ เป็นเอ่อ buff ในส่วนของลดความหายลง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มความเร็วในการโจมตี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ในส่วนของเพิ่มการโจมตี หนึ่งร้อยห้าสิบ เพิ่มแล้วก็ buff ตัวนี้ก็คือเพิ่มพลังโจมตี สามสิบเปอร์เซ็นต์ทุกๆสองวินาทีก็คือ ทุกๆผ่านไปสองวินาทีตัวพลังตัวของตัวตัวนี้ก็จะบวกพลังโจมตีขึ้นสามสิบ สามสิบไปเรื่อยๆเป็นงานแตกไปเรื่อยๆทุกๆสองวิเนาะยิ่งถ้าเราผ่านไปมากเท่าไหร่พลังโจมตีเรายิ่งสูงขึ้นเท่านั้นนะครับ แล้วก็ ในส่วนนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของ เอ่อเพิ่มครับความเสียหายแก่การโจมตีปกติ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผมนะครับ ตัวนี้นะ ต่อไปผมจะพาไปส่วนไปส่งในส่วนของสกิเอ่อ costume ของน้อง Frederica นะผมนะครับ อันนี้คือเป็นโมเดลน้องปกตินะผมนะครับผมบอกเลยว่าโอ้น่ารักมากครับ แหม่สวยสาวสวยร้อนแรงขยี้ใจของแท้ นะครับผมนะฮะ ว้าวบอกเลยว่าน้องค่อนข้างจะสวยแล้วและร้อนแรงมากเลยนะครับผมนะฮะ ในส่วนเป็นส่วนในส่วนของ สอง ดี เนี่ยบอกเลย สอง ดี ค่อนข้างจะ สวยมากครับผม มีร่มด้วยผมชอบผู้หญิงผมถือร่มนี้สวยครับผมน่ารักเลยครับ ต่อไปส่วนของ costume นะเดี๋ยวพาสอง costume กันเลยบอกเลย costume นี่บอกเลยว่า สุดยอดเลยครับผม นี่ผมบอกเลยว่าเป็นชุดตัวละครที่แบบว่า เออ สวยจริงๆนะผมครับโอ้ร้อนแรงจริงๆผมบอกเลยว่าเป็นชุดที่ อืมแบบ น่ารักจริงๆนะผมครับ อันนี้เป็นส่วนของในส่วนของโมเดล สอง ดี ผมโอ้บอกเลยว่า สอง ดี ไม่โคตรเจ๋ม <laughs> โคตรเจ๋มจริงๆก็บอกเลย โอ้โห สำหรับใครที่หาน้องอยู่ครับผมแบบแบบมีทุนในในมีงบในการหาน้องแล้วก็เปิดกันด้วยนะผมสำหรับใครหรือไม่ก็ถ้าใครแบบว่ามีงบนิดหน่อยอยากเปิดหา แอล อาร์ ก็เอ่อสัก ยู อาร์ เอา costume ก็ได้เหมือนกันผมโอ้ชุดสวยมากผมสีชมพูด้วยโอ้เป็นชุดที่น่ารักสุดๆเลยผมนะผม <laughs> ของเดียวของเดียว ต่อไปจะเป็นส่วนของอันนี้จะเป็นส่วนของการแนะนำเซต ของไอเทมนะผมนะอันนี้ต้องบอกกันก่อนนะว่า อันนี้ผมจะเป็นการแค่แนะนำนะผมส่วน ในเกมจริงๆแล้วคุณอยากใส่อันไหนอันนี้คุณลองไปตัดสินใจเองนะผมนะผมแค่แนะนำเฉยๆนะครับ ไอตัวของเซต แนะนำที่ที่น่าใส่ได้กับตัวของของตัวของ Frederica ได้ก็จะมีส่วนของอัตราคี damage ultimate แล้วก็ส่วนทางโจมตีผมแต่ผมค่อนข้างจะเชียร์ไปในส่วนของอัตราคีกับ damage ulti มากกว่านะผมนะครับเพราะว่าเพราะว่าผมคิดว่าในส่วนของ ไอเอ่ออัตรา critical กับ damage critical อาจจะตอบโจทย์กับน้องมากกว่านะผมนะครับ แล้วก็ในส่วนของเหรียญตานะผมนะครับ อันนี้ผมขอเพิ่มเติมนิดนึงนะผมอันนี้เป็นเป็นความคิดส่วนตัวผมนะผมนะผมก็คือ ให้ช่วงในส่วนของช่องแรกของนะผมจะเป็นในส่วนของ ในพลังโจมตีสามช่องนะผมครับ แล้วก็ เป็นส่วนเหรียญตาอันที่สองครับผมจะเป็นส่วนของเน้นในส่วนของ damage cri แล้วก็หรือไม่ก็ damage ulti นะผมสามช่องแล้วก็ พลังโจมตีสักหนึ่งช่องนะผมนะครับเว้นเอาไว้ให้น้องนะผมนะครับ อันนี้บอกก่อนนะครับว่าในกรณีที่ ถ้าเราทำเป็นทีมคีอะไรอย่างนี้แล้วแล้วแต่นะครับก็อยู่ที่เซตที่เราจัดด้วย และก็ในส่วนของเหรียญเหรียญตาที่สามนะผมนะครับช่องที่สาม จะเน้นในส่วนของ cri dam ผม สองถึงสามช่องหรือว่าในส่วนของอัตรา เอ่ออัตรา อี พี ครับผมอีกตัวสองสามช่องก็ได้ แล้วแต่ว่าเราอยากได้ไหนมากกว่านะผมครับถ้าเราใช้ ulti ก็ได้เหมือนกันนะผมในนี้ได้เหมือนกันจะหลักๆประมาณนี้ ส่วนตัวของอัตรา อี พี อันนี้แล้วแต่ คุณผู้ชมเลยครับว่าจะเล่นแบบไหน เพราะว่า ไอ้มันแล้วแต่ความความชอบของแต่ละคนว่าอ่า อี พี เราอาจจะมองว่าใส่สองช่องก็ได้เราอยากเล่น damage ก็ได้เหมือนกัน หรือว่าเราจะเล่นในส่วนของ อี พี แบบสามช่อง ก็ได้เช่นกัน ถ้าเราต้องการเล่นแบบว่า ulti บ่อยๆ ก็ทำได้ครับผมนะครับ อยู่ที่ว่าเราจะเล่นแบบไหนนะครับ สำหรับตัวของ อี พี อันนี้ผมจะไม่ fix นะ ผมจะแนะนำประมาณนี้นะให้แล้วกันนะครับ ต่อไปจะพูดในส่วนของความน่าเปิดของตัวละครนี้นะผมนะครับความคุ้มค่าในการเปิด ถ้าอันนี้ผมให้ความคิดส่วนตัวผมนะ ผมจะให้เก้าทับสิบนะผม แต่ผมขอวงเล็บตัวหนาๆไว้ก่อนนะครับว่าถ้าในกรณีที่คุณมีงบหรือมีโลดองเอาไว้เยอะพอสมควรในการเปิดนะครับ และเราต้องการน้องมาเป็นในการแข่งขันอยู่แล้ว ผมมองว่าภายในการเปิดอยู่ที่เก้าทับสิบนะผมแต่ถ้าสำหรับใครที่แบบว่า ไม่ได้มีงบเยอะเท่าไหร่ ผมมองว่าตัวละครนี้จะเปิดมาใช้เป็น ยู อาร์ ก็ได้เหมือนกันนะผมครับ อันนี้ผมจะอธิบายตามนี้ให้ฟังนะครับ อย่างแรกคือทำไมผมถึงบอกว่าเออเปิดเป็น ยู อาร์ ทำไมถึงเล่นได้แค่ไหน ผมต้องบอกก่อนครับว่าแบบ ยู อาร์ เนี่ยคือถ้าเราสมมติว่าเราจะเปิดมาเพื่อหวังแค่ในส่วนของ passive ตัวนี้เนี่ย passive ตัวนี้นะ ก็เปิดเป็น ยู อาร์ ขึ้นไปก็ได้ แต่ผมต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่า มันเล่นได้นะครับ เพียงแต่ว่ามันจะมีบางด่าน อย่างเช่นสมมติว่าเราเจอ บอสเยอะๆเออสูงๆหน่อย อาจจะแบบ เราอาจจะยืนได้ลำบาก เพราะเนื่องจากว่าเราเพราะเนื่องจากว่าแต่ ยู อาร์ มันไม่ได้เยอะครับผมนะครับ ก็ อาจจะมองว่าเอ่อเปิดมาก็ได้ครับผม แต่ต้องคิดดีๆการเปิดก่อนนะ ถ้าเราอวยจริงอยากเปิดก็เปิดครับผม ถ้าเรื่องอวยจริงเปิดได้เปิดเลยเอออยากเปิดก็เปิดครับผมอันนี้ผมไม่ได้ห้ามอะไรนะผมนะครับ ซึ่งเนื่องจากว่าทำไมถึงบอกว่าน้องยืนลำบาก เพราะว่าน้องเป็นตัวละครที่เป็นสายโจมตี ระยะประชิดนะครับ เพราะนั้น บางครั้ง ถ้าถ้าเราทำตัวละครที่ไม่สูงเกินไปสูงจนเอ่อสูงถึงแบบแบบ พื้นฐานจริงๆมันก็น้องอาจจะตุยเย่ได้นะนะผม นะครับ หลักๆก็ประมาณนี้ ส่วนถ้าใครแบบสำหรับใครที่อยากจะเปิดไปแข่งขันแบบว่าเอ้ยอยากไปตีบอสใช้งานแบบตีบอสทำทีมอะไรต่างๆก็ ลงคอนเทนต์ต่างๆไต่หออะไรต่างๆ อันนี้ผมจะแนะนำว่า ทำตัวละครให้อยู่ระดับ แอล อาร์ นะครับ แอล อาร์ จะดีจะ R ขึ้นไปจะจะไปจะจะถือว่าอยู่ในกำลังดีของตัวของ ของตัว Frederica หนุ่มครับ แต่ถ้าสมมติว่าเออคือผมไม่ค้าไม่ถึง แอล อาร์ เนี่ยแล้ว ถ้าให้กินต่ำสุดอยู่ที่เท่าไหร่ผมจะ ขอให้ส่วนแค่ผมให้ประมาณ เอ็ม อาร์ กัน นั่นคือสิ่งที่ผมมองว่าให้ต่ำสุดเท่าที่ให้ได้คือ เอ็ม อาร์ ของถ้าเกิดเอามาแข่งขัน แต่หลักๆแล้วผมมองว่า แอล อาร์ ขึ้นไปอ่ะดีที่สุดครับผมนะครับสำหรับตัวละครนี้ดังนั้นผมจึงบอกว่าเป็นตัวตัวละครนี้เป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะเน้นเอ่อสำหรับมันเหมาะสำหรับการที่ว่าหนึ่งคนมีงบเยอะมากกว่าในการเปิดเพราะนั้นถ้าใครเป็นสายฟรีหรือว่าอาจจะไม่เติมเยอะ ก็อาจจะลองพิจารณาแบบว่าไปหาตัวอื่นก็ได้เช่นกันนะครับแต่ว่า ส่วนถ้าใครอวยหรือว่าอยากเปิดเก็บคอลเลคชันอันนี้แล้วแต่ คนดูเลยครับว่าจะเปิดหรือไม่เปิดอีกทีนึงหรออันนี้ข้อมูลที่ผมให้มาก็ เป็นข้อมูลในส่วนที่ให้ในส่วนให้เรานะได้ตัดสินใจได้ง่ายยิ่งขึ้นนะว่าเราจะเปิดหรือไม่เปิดนะผมนะเราจะไม่คอมเมนต์กันว่าเอ้ยตัวนี้ไม่ควรเปิดนะคนข้ามนะผมจะไม่พูดอย่างนี้ผมจะให้ความเห็นประมาณนี้กันว่าตัดสินใจเอาแล้วกันว่าเราจะเปิดหรือไม่เปิดนะผมนะจะหรือเราอวยหรือเปล่าหรืออะไรนะเอามาเนาะสะสมหรือเปล่าอันนี้อยู่ที่เรานะครับ โอเคสำหรับครับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับผมยังไงก็ขอบคุณทุกคนสำหรับการชมมากๆนะผมยังไงเนี่ยยังไงก็ ยังไงก็ เรื่องทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องของความคิดส่วนตัวของบุคส่วนตัวของผมเองนะผมยังไงก็ห้ามมีอะไรตก ตกค่าประการใดตกบกพร่องข้อมูลต่างๆอะไรต่างๆมากมายเนี่ยก็ สามารถสามารถที่จะคอมเมนต์มาใต้คอมเมนต์ได้เลยนะผมของคลิปนี้ได้เลยแล้วก็ ก็ต้องขอไปจริงๆถ้าเราตกหล่นไปจริงๆนะผมนะครับโอเคครับไปแล้วขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับ